ย้อนเวลากลับไปสมัยที่บ้านเมืองยังเศรษฐกิจดี ชนบทต่างจังหวัดก็ค่อนข้างสงบไม่ค่อยมีโจรผู้ร้ายคุกคาม เพราะว่าไม่มีใครอยากจะเป็นผู้ร้าย ชาวบ้านร้านตลาดก็เปิดหน้าต่างนอนหลับได้สนิทใจ ในห้วงเวลาดีๆที่ว่านี้ลูกชาวนาคนหนึ่งไปทำงานก่อสร้างในกรุงเทพแล้วก็โชคดี เป็นคนที่ใช่ชายที่ชอบของผู้หญิงคนหนึ่ง การเดินทางกลับบ้านก็เลยมีเมียสาวชาวกรุงติดไปด้วย เมียชาวกรุงคนนี้รูปร่างหน้าตาพอดูได้พื้นฐานความเป็นมาก็ไม่เหนือมนุษย์อะไรนัก กล่าวคือเป็นแม่ค้าหาบเร่ตระเวนขายขนมจีนน้ำยา ตามตรอกซอกซอยต่างๆที่ย่านชานกรุงแล้วก็ขายดีเป็นเทน้ำเทท่า ฝีมือการปรุงน้ำยานี่ไม่มีใครสู้ได้ สามารถเลี้ยงดูพ่อแม่พี่น้องด้วยผลกำไรการขายขนมจีนน้ำยานี่แหละ ความลับที่นายเชิดได้รู้หลังจากจีบจนเป็นแฟนกับนางอ้อยแล้ว น้ำยาของนางอ้อยเนี่ยมีส่วนผสมหลักเป็นกิ้งกือปอกเปลือก เนื้อกิ้งกือที่ผ่านการแกะเปลือกนี่จะขาวเหมือนเนื้อกุ้งก้ามกราม เวลาโดนความร้อนส่งกลิ่นหอมเตะจมูกเหมือนกุ้ง เอาเนื้อกิ้งกือไปบดละเอียด เคล้ากับเครื่องแกงแล้วก็ตำให้เป็นเนื้อเดียวกันรสชาติของน้ำยาจะอร่อยเหาะ คนกินเนี่ยติดอกติดใจไปตามๆกันแต่เมื่อไหร่ รู้ว่ามีอะไรเป็นส่วนผสมหลักนี่จะอ้วกแตกเช่นที่นายเชิดเคยอ้วกมาแล้ว ครั้นอยู่กินกันเป็นผัวเมียกันถึงฤดูทำนา นายเชิดก็พานางอ้อยกลับบ้านที่ต่างจังหวัดด้วยเพราะว่าฤดูร้อนนี่หากิ้งกือทำน้ำยายาก จะชุกชุมเฉพาะฤดูฝนเท่านั้น ตอนเดินทางไปบ้านนายเชิด นางอ้อยก็มีเงินทองติดตัวพอสมควร อยู่นานสักปีสองปีก็อยู่ได้ไม่อนาทรร้อนใจ พอไปอยู่บ้านชนบทต่างจังหวัด จะเป็นด้วยความคุ้นชินกับชีวิตคนเมือง หรือว่าแต่งจริตดีดดิ้นทำหัวสูงก็ไม่ทราบ ปรากฏว่านางอ้อยทั้งเกลียดทั้งกลัวและขยะแขยงสัตว์จำพวกกบเขียดคางคกเสียเหลือเกิน กบนี่ยังพอทำเนาเนื่องจากฤดูแล้งนี่มันจำศีลอยู่ในโพรง แต่คางคกกับเขียดนี่มันออกหากินไปตามประสาเพราะว่าหน้าแล้งนี่พวกแมงเม่ามันจะชุม สัตว์ปีกพวกนี้เป็นอาหารจานโปรดของเขียดและคางคก บริเวณลานบ้านของนายเชิดมีเขียดกับคางคกเสนอหน้าหาแมลงกินกันอยู่เสมอ นางอ้อยเห็นเจ้าตัวสี่ขากระโดดเหยงเหยงที่ลานบ้านทีไรก็จะวีดร้องวีดไว้กระตู้วู แสดงท่าขนลุกขนพองออกมาจนนอกหน้า สั่งผัวให้หาไม้มาทุบตีพวกมันจนบี้แบนคามือ นายเชิดก็อยู่ในโอวาทเมียนางอ้อยสั่งให้ทำก็ทำตามทันทีไม่รีรอชักช้า หลายเดือนผ่านไปพวกเขียดและคังคกล้มตายเป็นเบือตามประกาศสิทธิ์ของนางอ้อย นางอ้อยคนนี้เป็นคนไม่เชื่อเรื่องบาปเรื่องกรรม ผู้ใหญ่ผู้อาวุโสสูง ชักชวนให้ตามท่านไปเข้าวัดฟังธรรมตามธรรมเนียมชาวชนบทที่จะต้องเข้าวัดฟังเทศน์ทุกๆวันพระ นางอ้อยก็เห็นเป็นเรื่องเหลวไหลน่าขำ ตระกูลของนางนับถือลัทธิศาสนาอื่นซึ่งถือกันว่าการเข้าวัดเป็นความโง่ของคนเขลา ด้วยความจริงมีอยู่ว่าคนเราเกิดหนเดียวตายหนเดียวจะเข้าวัดทำบุญเพื่อส่งบุญไปให้ใคร ที่สำคัญก็คือใช่แต่นางอ้อยไม่เลื่อมใสในพระศาสนา ยังโน้มน้าวผัวให้พลอยไม่เลื่อมใสไปด้วย ครั้นอยู่บ้านที่ชนบทนานพอสมควรหน้าแล้งก็เปลี่ยนเป็นหน้าฝน กบยุติการจำศีลออกจากโพรงมาหากิน นางอ้อยรังเกียจตัวกบแต่ก็แปลกที่ชอบกินกบ สั่งผัวให้จับกบมาชำแหละปรุงอาหารให้กินเช่นกบผัดเผ็ดกบทอดกระเทียมพริกไทยเป็นต้น พ่อแม่พี่น้องของนายเชิดก็ติเตียนว่าถ้าอยากกินกบกบที่เขาเพาะเลี้ยงไว้ขายตามตลาดก็มีถมเถไป ทำไมจะต้องอยากกินกบที่มันเพิ่งออกจากการจำศีลด้วย นางอ้อยนะถือว่าผัวนะเป็นคนชวนตัวมาเอง นางไม่ได้เป็นฝ่ายงอนง้อขอมาประกอบกับวางมาดเป็นคนกรุงหัวสูง มีรสนิยมบรรเจิดกว่าคนบ้านนอกใครจะติหรือจะเตือนก็เชิญตามสบาย นางมีหน้าที่กินกบที่ผัวจับได้ในละแวกบ้านก็กินให้อิ่มหนำไม่ต้องสนใจคำครหาของใครทั้งสิ้น ตกถึงฤดูหนาวปีเดียวกันนางอ้อยก็ตั้งท้องอ่อนๆรู้ว่าตั้งครรภ์เมื่อมีอาการแพ้ท้องอาเจียนอูกอาก เกรงว่าโรงพยาบาลแถบถิ่นชนบทจะทำคลอดไม่ปลอดภัยก็เลยชวนผัวอพยพกลับบ้านที่อยู่ชานกรุง บริเวณถนนเลียบคลองในเขตสายไหม รอกระทั่งครรภ์แก่ครบเก้าเดือนก็ไปทำคลอดที่โรงพยาบาลในเขตทหารอากาศ ตอนได้ยินนางพยาบาลบอกร้องดังๆว่าลูกออกมาเป็นผู้ชายนี่ดีใจด้วยค่ะว่างั้นนางอ้อยนี่เป็นปลื้มน้ำตาแห่งความปิตินี่ไหลอาบแก้มทีเดียว แต่ว่าความดีใจก็หายไปอย่างรวดเร็วเมื่อนางพยาบาลอุ้มเด็กทารกมาให้ดูสองขาของทารกน่ะเรียวยาวบอบบางเหมือนขาเขียดไม่มีผิด ผิวหนังเป็นตะปุ่มตะป่ำเหมือนหนังคางคกแถมหน้าตายังไปเหมือนกบซะอีกดูลูกแค่แวบสองแวบก็ลมใส่ด้วยความเสียใจสุดขีด ฟื้นคืนสติขึ้นมาความทรงจำย้อนระลึกไปถึงที่ผู้เฒ่าผู้แก่ที่บ้านพ่อแม่นายเชิดท่านเคยตักเตือนนางอ้อย เพิ่งจะตั้งท้องใหม่ๆ อาหารอื่นมีให้กินออกถมเถไป ทำไมจ้องจะกินแต่กบทอดกระเทียมพริกไทย ไอ้ทิศก็เหลือเกินตามใจเมียซะไม่เมีย ไม่รู้เลยหรือยังไงกินกบจำศีลนะมันบาปหนักนะ ตอนไม่ท้องก็กินพอตั้งท้องแทนที่จะแพ้ท้องอยากกินอะไรที่มันแปลกออกไปดันจ้องจะกินแต่กบจำศีลระวังให้ดีเถอะลูกออกมาจะกลายเป็นลูกกบลูกเขียด ปกตินางอ้อยไม่เคยเชื่อเรื่องเวรกรรมตามสนอง เชื่ออย่างเดียวว่าคนเราต้องขยันทำมาหากินอย่างสุจริตแล้วชีวิตจะดีขึ้นเอง หารู้ไม่ว่ากรรมอะไรก็ตามที่ทำบ่อยๆจนถึงขั้นอาจินกรรม กรรมนั้นส่งผลทันตาเห็นในชาติปัจจุบันโดยมีลูกเป็นผู้รับกรรม เพราะว่าลูกคือทายาทกรรมของพ่อแม่กรรมใดที่เกิดกับลูกจะสร้างความปวดร้าวให้พ่อแม่ยิ่งกว่าเกิดกับตัวเอง ถ้านางอ้อยเป็นชาวพุทธแน่นอนเหลือเกินว่าต้องสำนึกบาปและฟูมฟักเลี้ยงดูทารกไปจนกว่าชีวิตจะหาไม่ เผอิญลัทธิที่นางนับถือเสี่ยมสอนว่าสิ่งที่มีชีวิตใดๆก็ตามที เกิดมาทุพพลภาพอยู่ไปก็เดือดร้อนทั้งตัวเองและผู้ให้กำเนิดสามารถกำจัดทิ้งเสียตั้งแต่ยังแบเบาะได้ไม่ผิด ถ้าตายไปเสียจะพ้นทุกขเวทนา พ่อแม่ก็สิ้นปัญหาไม่เดือดร้อนใจ นางอ้อยก็เลยวางยาพิษทารกจนเสียชีวิตไปอย่างน่าสมเพช ชาวบ้านตลอดจนญาติพี่น้องก็ไม่มีนึกระแวงยังพูดกันทำนองเห็นใจในชะตากรรมของนางอ้อยว่าเพิ่งจะมีลูกกับเขาคนแรกก็มาด่วนจากไปเร็วเร็วนัก อยู่ต่อมาอีกไม่ถึงครึ่งปี นางอ้อยก็ตั้งท้องลูกคนที่สอง ระหว่างมีครรภ์ก็ขยันหาบขนมจีนน้ำยาตระเวนขายตามตรอกซอกซอยแล้วก็ขายดีเช่นเคย ว่างจากนั้นก็แวะไปบ้านเพื่อนที่อยู่ในสวนจังหวัดนนท์เพื่อรับซื้อกิ้งกืออันเป็นเครื่องปรุงทีเด็ด กิ้งกือมีชุกชุมตามสวนทุกฤดูกาลเพราะว่าสวนทุเรียนเมืองนนท์นี่เป็นสวนชนิดมีท้องร่อง ล้อมรอบคันดิน ชาวสวนตักน้ำจากท้องร่องรดต้นไม้ทุกวันดินจะชุ่มชื้นทุกเวลานาที ซึ่งเป็นดินที่กิ้งกือโปรดชอบอยู่อาศัยในดินแบบนี้ดินแห้งเกินไปหรือว่าชุ่มเกินไปจะไม่ชอบ ที่จริงกิ้งกือเป็นสัตว์มีประโยชน์ช่วยพรวนดินทำให้ดินร่วนซุยเหมาะกับการเจริญเติบโตของพืช โชคร้ายที่นางอ้อยรู้ว่าเนื้อมันมีรสอร่อยเหมือนกุ้งกิ้งกือในสวนเมืองนนท์ก็เลยพร่องจำนวนลงอย่างน่าใจหาย ครบถ้วนทศมาสได้กำหนดคลอดลูกนางอ้อยก็ถูกส่งตัวไปทำคลอดที่โรงพยาบาลเดิม มีนางพยาบาลหน้าเดิมๆมาบอกให้รู้ดีใจด้วยว่าลูกคุณปลอดภัยค่ะ นางอ้อยยังขยาดคราวมีลูกเหมือนกบเหมือนเขียดไม่ค่อยกล้าเหลือบไปมองดูทารกน้อยแต่นายเชิดผู้ผัวก็ดีใจสุดขีดปราดเข้าไปก้มดูจนใกล้ ได้เห็นสภาพร่างกายของทารกถนัดตา นายเชิดถึงกับผงะหน้าซีดเผือดรับไม่ได้ที่เห็นร่างกายลูกแบ่งออกเป็นปล้องปล้อง คล้ายกิ้งกือ ปล้องเหล่านั้นสีเขียวคล้ำสลับดำน่าเกลียดน่ากลัว หน้าขยะแขยงยิ่งกว่าลูกคนแรกที่ว่าน่าเกลียดแล้วอีก นายเชิดได้สติก็รีบกระซิบบอกนางพยาบาลให้นำทารกไปพบหมอ โดยมีเขาเดินตามไปติดๆเจอหน้าหมอก็ถามอย่างรีบร้อนว่าทำไมลูกผมถึงมีผิวหนังอย่างนี้ พอจะแก้ไขให้เหมือนทารกทั่วไปได้หรือเปล่าครับ หมอก็อธิบายเป็นศัพท์แสงทางการแพทย์ฟังไม่ออกว่าหมายความถึงอะไร รู้แต่ตอนหมอพูดสรุปให้ฟังว่าต้องรอให้เด็กอายุครบหกเดือนก่อนจึงจะตรวจดูอีกทีแก้ไขได้หรือไม่ก็ต้องไปถึงตอนนั้นก่อน ส่วนตอนนี้เพิ่งจะแรกคลอดยังทำอะไรไม่ได้ นางอ้อยยังไม่ทันเห็นหน้าลูกรู้จากปากผัวเท่านั้นว่าลูกมีสภาพคล้ายกิ้งกือ เกิดความเศร้าโศกเสียใจระงับไม่อยู่ต้องปล่อยโฮออกมาลั่นห้อง ปากก็พร่ำรำพันอยู่แต่ว่าเราทำดีหากินสุจริตไม่เคยคดโกงใครเลยทำในสิ่งที่เลวร้ายอะไรก็ไม่เคยทำสักอย่างเดียวทำไมชีวิตถึงบัดซบขนาดนี้ก็ไม่รู้รำพันอยู่อย่างนั้นล่ะจนเพลียม้อยหลับไป พอพาลูกกลับถึงบ้านแล้วนายเชิดก็คอยระวังแจไม่ยอมให้ลูกห่างสายตา เพราะเคยมีประสบการณ์คราวลูกคนแรกที่เมียวางยาจบชีวิตลูกซึ่งเป็นความลับคับอกบอกใครไม่ได้ขืนพูดไปตารางจะมาถึงเมีย ข้อหาฆ่าลูกในไส้ เพราะตามหลักของกฎหมายทุกคนมีสิทธิในชีวิตทั้งตัวเองใครจะละเมิดไม่ได้ หมายถึงใครก็จะมาฆ่าแกงเราไม่ได้ ถึงแม้ว่าคนคนนั้นจะเป็นบุพการีของเราก็ตามถ้าฆ่าเมื่อไหร่ อ่า ต่อให้เป็นทารกก็ผิดกฎหมายร้ายแรงมีโทษเท่ากับฆ่าคนตายอย่างน้อยก็เข้าคุกติดตารางถึงยี่สิบปี เมื่อทารกโตขึ้นอายุได้ สามสี่ เดือนนายเชิดเห็นท่าไม่ดี เนื่องจากนางอ้อยคิดฆ่าลูกทุกลมหายใจเข้าออกก็เลยพาลูกหลบหนีกลับไปบ้านที่ชนบทต่างจังหวัด อย่างไรเสียลูกก็คือลูกของเขาน่ารักหรือน่าเกลียดก็ต้องดูแลกันไปจนกว่าชีวิตจะหาไม่ ปะเหมาะก็พบเจอแพทย์แผนโบราณมีโอสถสรรพคุณสูงสูงอาจจะช่วยแก้ไขเรื่องผิวหนังลูกสำเร็จ คนใจเด็ดอย่างนางอ้อยก็เลยตัดใจจากผัวและลูก อ่ะไปแล้วก็ไปเลย ไม่ตามกลับอ่ะ ก็เป็นโสดอยู่ไม่นานก็มีผู้ชายมาติดพัน ตัดสินใจอยู่กินกับผู้ชายคนนั้นโดยไม่ส่งข่าวให้ผัวรู้ทั้งที่ผัวยังมีชีวิตอยู่ ซึ่งก็เท่ากับคบชู้ไปโดยปริยาย ผัวคนใหม่ก็อยู่กินด้วยเพราะว่าไถเงินได้คล่อง ครั้นย้ายมาอยู่ร่วมชายคาเดียวกันผัวใหม่รับไม่ได้กับน้ำยากิ้งกือก็เลยปากพล่อยไปเล่าให้เพื่อนคนหนึ่งรู้ จากนั้นข่าวก็แพร่สะพัดแบบปากต่อปาก กระทั่งมีอยู่ปากหนึ่งไปกระซิบกับผู้สื่อข่าวเข้าให้เรื่องแม่ค้าขายขนมจีนเอากิ้งกือไปทำเป็นน้ำยา ก็เลยดังไปทั่วบ้านทั่วเมืองร้อนถึงตำรวจต้องจับกุมนางอ้อยไปโรงพัก ตั้งข้อหาขายอาหารหลอกลวงชาวบ้านเอากิ้งกือมาทำน้ำยา แต่แอบอ้างเป็นน้ำยาปลาช่อน ขึ้นศาลแล้วมีโทษทั้งจำทั้งปรับยังดีที่ไม่เคยทำผิดร้ายแรง โทษจำคุกจึงรอลงอาญาไว้ก่อนแต่โทษปรับนี่ต้องเสียเงินเข้าหลวงมากพอดู ปัญหาของนางก็คือต้องจบชีวิตการเป็นแม่ค้าไปตลอดกาลเพราะว่าลูกค้าทั้งรู้จักและไม่รู้จักต่างก็เข็ดขยาดฝีมือแม่ค้าคนนี้ กลัวจะทำอาหารพิสดารหน้าอ้วกแตกมาขายให้กินอีก ถึงห้วงเวลาที่บาปกรรมตามสนองนางอ้อยเหมือนตกอยู่ในโลกร้างเพียงลำพัง ผัวใหม่ก็เพ่นหายเข้ากลีบเมฆตั้งแต่เมียโดนจับ ญาติสนิทมิตรสหายก็ไม่คบด้วยเพราะกลัวเสียชื่อ ครอบครัวนางอ้อยที่มีพ่อแม่และน้องๆสองคนก็พลอยตกระกำลำบากไม่มีรายได้จากขนมจีนน้ำยามาจุนเจือ ต้องตระเวนไปเป็นกรรมกรก่อสร้างอาบเหงื่อต่างน้ำเช่นเดียวกับนางอ้อย นางอ้อยตอนตกระกำลำบากก็กลายเป็นขาประจำที่ร้านอาแปะซึ่งขายของชำแล้วก็เหล้าเบียร์ หน้าร้านมีโต๊ะเก้าอี้ให้นั่งจิบเบียร์ซึ่งนางอ้อยมา นั่งปรับทุกข์กับ พี่สะใภ้ของคุณถนอมที่เล่าเรื่องนี้อยู่เสมอเกี่ยวกับเหตุการณ์ทั้งหมดที่เล่าไปนั้น ความผิดเดียวที่นางสลดใจก็คือการนำกิ้งกือไปทำน้ำยาหลอกขายชาวบ้าน เรื่องอื่นไม่ว่าจะฆ่าแกงสัตว์หรือว่าฆ่าลูกนางไม่เห็นว่ามันจะผิดตรงไหน เพราะลัทธิความเชื่อที่นางนับถือสอนให้เชื่ออย่างนั้นไม่เคยสอนในเรื่องบาปเวรจะตามมาสนองใคร นางอ้อยก็เลยอยู่ในฐานะที่สามารถทำผิดบาปได้ซ้ำๆซากๆจนน่าวิตกแทนชีวิตอนาคตของนางอ้อยที่ยังมีสิทธิ์ตกนรกทั้งเป็นในชาตินี้แล้วก็จะต้องตกนรกจริงๆในชาติถัดไปครับ นางสมศรีกับทิดมีเนี่ยเป็นสองสามีภรรยา อาศัยอยู่ที่ชุมชนเล็กๆแห่งหนึ่งในจังหวัดชัยนาท โดยครอบครัวนี้ไม่มีบุตรเพราะว่าทิดมีแกเป็นหมัน ครอบครัวนี้มีฐานะค่อนข้างยากจนมีบ้านหลังเล็กๆไว้อาศัยหลับนอน อาชีพของสมศรีก็คือเป็นแม่ค้าขายปลาอยู่ในตลาดเล็กๆของชุมชนท้ายซอย ส่วนทิดมีก็มีอาชีพรับจ้างทั่วไป เมื่อว่างงานจากการรับจ้างก็จะไปช่วยสมศรีขายปลาที่ตลาด จนกระทั่งวันหนึ่งทิดควรเพื่อนสนิทของทิดมีมาชวนไปหาปลาในทุ่งใกล้ๆกับหมู่บ้าน และการตัดสินใจออกไปหาปลาของทิดมีก็คือจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้ครับ เช้าวันนั้นทิดมีตื่นแต่เช้าเพื่อจะเตรียมข้าวปลาอาหาร เพื่อจะออกไปหาปลากับทิดควรส่วนสมศรีก็ออกไปรับปลาจากพ่อค้าเตรียมมาขายที่ตลาด ทิดมีหลังจากที่วางมือจากการเป็นเซียนหาปลามานานก็ยังพอหลงเหลือแหเก่าๆผืนหนึ่ง แล้วก็ข่ายอีกสองสามปากพอที่จะหาปลาได้ ปรากฏว่าพอไปถึงแหล่งน้ำปลาซึ่งชุกชุมมากทิดควรก็บอกว่าบ่อนี้ไม่มีเจ้าของฉันแวะมาดูหลายครั้งแล้วเห็นว่าปลามันชุมดีก็เลยชวนแกมาช่วยกัน ทิดมีพอรู้อย่างนั้นก็ยินดีปรีดาเป็นอย่างยิ่งคิดในใจว่าจะเอาปลากลับไปให้มากที่สุดเพื่อจะเอาไปให้เมียขายจะได้ไม่ต้องไปรับเขามาขายอีกทีนึงซึ่งได้กำไรน้อย หลังจากกินข้าวเช้ากันเสร็จทั้งทิดควรและทิดมีก็ช่วยกันวางข่าย ได้ปลามาเยอะแยะมากมายจนกระทั่งเต็มตะข้องก็พากันกลับ แล้วก็คุยกันว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาเอาใหม่ เมื่อทิดมีกลับมาถึงบ้านเป็นเวลาเดียวกันกับที่สมศรีผู้เป็นเมียกลับมาจากการขายของที่ตลาดพอดี เมื่อสมศรีเห็นทิดมีได้ปลามาเป็นจำนวนมากก็ได้ทำการทุบหัว ใช้มีดบางขนาดยาวคมกริบแล่เนื้อปลาเพื่อจะขายให้ชาวบ้านที่มามุงรอซื้อ เพราะว่าทิดมีได้ป่าวประกาศไปว่าปลาของตนขายถูกกว่าที่ตลาด ด้วยความที่ว่าขายถูกและปลายังสดอยู่ก็ทำให้มีชาวบ้านมารอซื้อกันเป็นจำนวนมาก สมศรีทำปลาคนเดียวแทบไม่ทันทั้งทุบหัวทั้งขอดเกล็ดแล่เนื้อส่วนปลาตัวเล็กๆก็ใส่กระทะทอดทั้งเป็นๆเลยปลาแต่ละตัวก็กระโดดอยู่ในกระทะขนาดใหญ่ด้วยความร้อนจนกระทั่งขาดใจ เวลาผ่านไปสักพักปลาขายไปหมดแล้วในเวลาแค่นิดเดียว สมศรีได้เงินมาจำนวนหนึ่งซึ่งสร้างความดีใจให้สมศรีเป็นอย่างมาก จนกระทั่งระงับความโลภไว้ไม่อยู่จนมีคำสั่งให้ทิดมีเลิกรับจ้าง เพื่อจะหาปลามาให้ตนขายเพียงอย่างเดียว เหตุการณ์เป็นอย่างนี้มาโดยตลอด สามสี่ เดือน จนฐานะของ สมศรีแล้วก็ทิดมีนี่เริ่มดีขึ้นในระดับหนึ่ง แต่ต้องแลกมาด้วยการทุบหัวปลาไม่รู้กี่ร้อยกี่พันตัวแล้วก็การทอดปลาเล็กๆทั้งเป็นอีกเป็นจำนวนมหาศาล โดยสมศรีกระทำไปโดยไม่ได้เกรงกลัวต่อบาปกรรมที่กำลังจะตามสนอง ทั้งๆที่มีคนเคยย้ำเตือนสมศรีแล้วว่ามันบาปเลิกซะเถอะแต่สมศรีก็ไม่ฟัง ทำอย่างไรก็ได้ให้มีเงินแล้วก็สุขสบาย ส่วนทิดมีก็ออกหาปลาทุกวันไม่มีวันหยุดราชการ จนปลาเริ่มจะหมดจนไม่มีที่จะหาปลาแล้วยังได้ชวนทิดควรให้นำไฟฟ้าแอบมาช็อตปลาที่บ่อบ้านกำนันแดง แต่ทิดควรไม่เอาด้วยเพราะเห็นว่าบ่อนั้นเป็นบ่อที่มีเจ้าของไม่อยากจะทำบาปด้วยการลักขโมย แต่ทิดมีไม่สนใจมุ่งแต่จะเอาปลาในบ่อกำนันให้ได้ คืนวันหนึ่งทิดมีได้เตรียมอุปกรณ์ที่ใช้ช็อตปลาแล้วก็ออกเดินทางมุ่งหน้าไปที่บ่อปลาบ้านกำนันแดง พอไปถึงก็ลอดลวดหนามเข้าไป ปรากฏว่ามีเส้นลวดไฟฟ้าล้อมบ่อไว้อีกชั้นหนึ่ง แต่ทิดมีรู้โดยทันทีว่าเป็นลวดที่ปล่อยกระแสไฟมาอย่างแน่นอนจึงได้ลอดลวดไฟฟ้าเข้าไปยืนที่คันบ่อ แล้วทำการช็อตปลาในบ่อ เมื่อปลาโดนไฟฟ้าช็อตก็หมดสติลอยขึ้นมาเหนือน้ำแต่ยังไม่ตาย ทิดมีก็ใช้สวิงด้ามยาวตักขึ้นมาใส่ตะข้อง ทิดมีใช้เวลาไม่นานก็ได้ปลาจำนวนมากกลับบ้านอย่างง่ายดาย ด้วยความที่ได้ปลาง่ายลงทุนน้อยก็ทำให้ทิดมีเริ่มได้ใจเข้าไปขโมยปลาในบ่อกำนันอย่างต่อเนื่องแทบทุกวัน เมื่อได้มาก็ให้สมศรีนำไปขายที่ตลาดได้เงินมาเป็นกอบเป็นกำ จนคืนวันหนึ่งทิดมีก็ทำอย่างทุกวันนั่นก็คือออกไปช็อตปลาที่บ่อกำนันแดง แต่ด้วยความบังเอิญหรืออะไรไม่รู้ที่ทำให้กำนันออกมาตรวจตราบ่อปลาของตน ทิดมีก็ทำเช่นเดิมนะคือลอดเส้นลวดไฟฟ้าเข้าไปช็อตปลา ขณะที่กำลังเพลิดเพลินกับการทำบาปก็เป็นเวลาเดียวกันกับที่กำนันแดงมาที่บ่อปลาพอดี เมื่อกำนันแดงเห็นว่ามีคนมาขโมยปลาก็ตะโกนถามว่าเอ้ยใครวะน่ะกล้าเข้ามาขโมยเหรอ พร้อมกับยิงปืนเสียงดังสนั่นขึ้นฟ้า ด้วยความตกใจทำให้ทิดมีรีบถอยหลังเพื่อจะหลบหนีโดยลืมไปว่ามีลวดไฟฟ้าอยู่ข้างหลัง ทำให้ไฟที่เส้นลวดรอบบ่อช็อตทิดมีเข้าอย่างจัง ร่างของทิดมีติดอยู่กับลวดไฟฟ้าบริเวณริมบ่อ เมื่อกำนันแดงเห็นอย่างนั้นก็รีบตะโกนให้เด็กที่บ้านรีบตัดไฟทันที เมื่อตัดไฟเรียบร้อยก็ปรากฏว่าทิดมีนอนแน่นิ่งไปเสียแล้วกำนันแดงก็เลยนำตัวส่งโรงพยาบาล หลังจากที่แพทย์ได้ตรวจสอบแล้วก็ปรากฏว่าทิดมีไม่ตาย แต่ด้วยกระแสไฟที่ช็อตอยู่เป็นเวลานานพอสมควรก็ทำให้ทิดมีต้องเป็นอัมพาต สมศรีเสียค่าใช้จ่ายในการรักษาตัวทิดมีจำนวนไม่น้อย แต่ดีตรงที่กำนันแดงไม่เอาเรื่องเอาราวแต่อย่างใด ทิดมีเมื่อกลับมาอยู่บ้านก็ต้องทนทรมานกับการปวดกระดูกปวดหัวนอนดิ้นครวญครางอยู่คนเดียว เพราะว่าสมศรีต้องไปขายปลาที่ตลาด ขณะที่สมศรีขายปลาที่ตลาดอยู่ดีๆก็เริ่มรู้สึกปวดหัวอย่างรุนแรง ปวดแบบทรมานจนพ่อค้าแม่ค้าร้านใกล้เคียงต้องพากันทำนำส่งโรงพยาบาล เมื่อหมอตรวจก็ไม่พบสิ่งผิดปกติอะไรก็ให้ยาแล้วก็กลับมาอยู่บ้าน แต่สมศรีก็ยังปวดหัวเรื่อยๆเดี๋ยวปวดเดี๋ยวหายแต่ก็ยังคงขายปลาทอดปลาขายอยู่ที่ตลาดดังเดิม จนกระทั่งวันหนึ่งสมศรีก็ออกไปขายปลาก่อนไปก็เข้าไปบอกทิดมีว่าจะไปขายของแล้วนะพอพูดเสร็จก็ลุกออกไป เมื่อไปถึงก็ตั้งร้านตั้งกระทะนำน้ำมันใส่รอเพื่อว่าลูกค้าต้องการ ลูกปลาทอดกรอบสมศรีก็ขายดีพอสมควรแต่ขายไปก็มีอาการปวดหัวอยู่ตลอดเวลาจนไม่มีแรงที่จะใช้ไม้ทุบหัวปลาจึงได้ลุกขึ้นมานั่งพักบนเก้าอี้ มียาดมอยู่อันหนึ่งพอสูดดมให้คลายปวดหัวได้ แต่ด้วยอะไรก็ไม่ทราบสมศรีเกิดหมดสติคล้ายกับเป็นลมวูบไปเฉยๆทำให้หน้าของสมศรีขมำลงไปในกระทะทอดปลาน้ำมันที่กำลังร้อนเดือดพล่านลวกหน้าลวกตัวสมศรีจนเปียกไปทั้งตัว ชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงก็ไม่กล้าจะเข้าไปช่วยเพราะกลัวถูกน้ำมันกระเด็นใส่ จนกระทั่งทิดควรผ่านมาพอดีเข้าไปช่วยเหลือท่ามกลางเสียงร้องสุดแสนทรมานของสมศรี น้ำมันที่ลวกตัวสมศรีทำให้เกิดการผุพองอย่างเห็นได้ชัดหน้าตาแดงไหม้ไปทั้งหน้าซึ่งเป็นภาพที่อนาจใจต่อผู้พบเห็นเป็นยิ่งนัก เมื่อร่างของสมศรีถึงโรงพยาบาลหมอเขาบอกกับทิดควรว่าสมศรีตาบอดทั้งสองข้างแต่ปลอดภัยแต่ต้องระวังไม่ให้ติดเชื้อเพราะบาดแผลของสมศรีฉกาจฉกรรจ์มาก เมื่อสมศรีฟื้นขึ้นมาก็ต้องร้องเพราะความเจ็บแสบที่เกิดจากบาดแผลที่ผุพองไปทั้งใบหน้าและลำตัว มีน้ำหนองน้ำเหลืองไหลอยู่ตลอดเวลา สมศรีจะทรมานมากเมื่อต้องเปลี่ยนผ้าปูเตียงเพราะว่าแผลจะติดกับผ้า และเมื่อดึงแต่ละครั้งสมศรีก็ร้องจนแทบขาดใจ สมศรีต้องทนทรมานอยู่ที่โรงพยาบาลนานถึงสามเดือนโดยที่ทิดมีอยู่ในการดูแลของทิดควร โดยทิดมีรู้ดีว่าที่ตัวและเมียต้องเป็นอย่างนี้ก็เพราะบาปกรรมที่เคยทำไว้กับปลา เมื่อสมศรีออกจากโรงพยาบาลก็กลับมาอยู่บ้านเงินทองที่เคยได้มาก็ใช้จ่ายกับค่ารักษาพยาบาลจนหมด ชีวิตในตอนนี้ไม่เหลืออะไรแล้วเหลือแค่ว่าจะชดใช้กรรมอย่างไรจึงจะหมด โดยสมศรีมาคิดทบทวนดูแล้วว่าเหตุที่ตัวต้องปวดหัวอย่างรุนแรงโดยไม่มีสาเหตุนั้นเป็นเพราะว่า ตัวได้ อืมทุบหัวปลาเพื่อเอามาขาย แล้วก็ที่เป็นลมลงไปในกระทะน้ำมันก็คือเวลาได้ปลาเล็กๆมาเป็นจำนวนมากก็เททอดลงไปในกระทะทั้งๆที่ปลาเหล่านั้นมันยังไม่ตาย สมศรีเข้าใจเหตุการณ์ทุกอย่างอย่างแจ่มแจ้งส่วนทิดมีก็ชอบช็อตปลา ในที่สุดก็ต้องถูกไฟช็อตเสียเอง นี่แหละคือเวรกรรมที่ทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้นครับมีความสุขบนความเดือดร้อนของผู้อื่น ท่านคิดว่าที่สมศรีและทิดมีต้องต้องมาเป็นอย่างนี้มาจากบัญชีบาปที่เขาสองคนได้ทำขึ้นหรือเปล่า หรืออาจจะเป็นเพราะความบังเอิญก็ได้นานาจิตตังหลายคนหลายความคิด แต่ว่าขอให้ท่านเชื่อไว้อย่างหนึ่งนะครับว่ากรรมนั้นรอวันคืนสนองครับ เวลาหมดแล้วท่านผู้ฟังที่เคารพขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์ยอดพบกันใหม่วันต่อไปครับสวัสดีครับ